The empire, kingdom of Mons, was a place of prosperity, a taste of India drawn, city moving cross river banks, breaking on elephant back. Remember.
ค่ะจบไปแล้วนะคะกับ เพลีบันเทิงนะคะสวยงามมากทีเดียวนะคะต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับหนูๆน้องๆจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทศบาลเมืองหล่มสักนะคะซึ่งจัดการเรียนการสอนระดับชั้นปว ปวชนะคะก็จะมีการบัญชีและการคอมพิวเตอร์นะคะเป็นโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองหล่มสักค่ะ